ยืนตรงเด้ออย่าหามันไหลลง
อันนี้แก่ไหมแก่ไหม
ระวังของขัง
แก่ไหม
มันจะขาดก็น้อง
มาโลดแต่ว่าก็ช่วงนี้ยังมา งาน เที่ยง
เอาไหมยืนตรงไหม
ไปกินข้าวนี่ประมาณพุ่นเด้อบ่าย 2พุ่น
เอาเที่ยงที่
บ่เที่ยงบ่กินดอกบ่าย 2ลุงกินข้าว
พี่
ระวังไม้ระวังไม้
โอ้ผลไม้ก็อยู่พุ่นแล้ว
เออพุ่นละบ่าย 2พุ่นละแม่เอ้ย
ฮะ
บ่าย 2พุ่นละ
ผลไม้เอามาพี่อยู่บ่
อย่าฟ้าวแม่อย่าฟ้าว
เอาเครื่องดื่มเนี่ยหันบ่เด้อ
ครับครับ
จริงแมงนี่เขามาทำอะไรอ่ะ
ฮะ
ไหนล่ะ
เอาตัวใหญ่
ปล่อยไหลจวดลงใน
ครับถ้าปล่อยไหลเลย
เออหมูตัวนึงอยู่ในนี่
ค่อยๆคลายก่อน
เอาตัวนี้ลงก่อนไหม
เอาตัวใหญ่ลงก่อน
เอาตัวนี้ก่อน
โอ้ไหนล่ะ
เอาดึงเลยไหม
เฮา
คลายหน่อยลูกคลายหน่อย
ตัวมันแน่นไปข้างบนอ่ะ
ว่าผู้บอกไปปล่อย
นี่ตัวเอง
คือบ่น่ะ
เอ้าดีแล้วเราไม่เปิดไปเปิดดู
จะมาเปิดถังเนี่ย
เป็นยังก็มีแมงอันนี้ด้วย
เอาอหลี
นี่ไง
อยู่ในถัง
มี
อะไร หมู
ไหนเลยนี่
อยู่ในถัง
นะ
เอาพี่นะ
บ่ได้เห็นหยัง
แล้วสร้างเขาเก็บไว้
จะบอกว่าจะไปเปิดเพิ่นว่ามีหูบ่ได้เห็นหยังเพิ่นบ่ได้เห็นหยังบ่จ้าของเพิ่น
มันของมาเองเท่าไหร่
จังหวะมันอยากให้เราเห็นสูงนะ
ได้มาหมูหันย้ายแล้วเอาตะเกียง
อืม
ค่อยๆคลายทีละล็อกครับเอาอีกหน่อยครับคลายล็อกนึงเบา
เออได้อยู่ได้อยู่
ระวังเด้อระวังเด้อพยายามอย่า
ไปเด้อไปเด้อ
ถ้ามันจะไหลก็
นี่เจ้าจะไปตรงลางลางเดี๋ยวนะคุณลุงครับ
จับไว้เลย
จับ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 
เอามาด้านนี้หน่อย
นี่ไหลแล้วได้คุณลุงเลยไหลแล้ว
ลุงพันปล่อยลงเลยลุงพันระวังหลบก่อนเด้อหลบ
ทำไมมืดอะกล้องมืดเดี๋ยวกันตั้งให้ก่อน
ปล่อยครับ
เดี๋ยวจะให้มันลุงดิน
ปล่อยเลย ไปครับไปเลย
พันให้นะ
พันพวกแก ลวดเครื่อง
ก็ว่างก่อนเขาก็ระเบิด
ห่วย มือเช็ด
เอาเลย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  เอาเลยเอาเลย
จ้า
มืดมา
เร็วเร็ว
ระวังยาย
โอ้ยลูก
จ้างไปไปเลยนะ
ใช่มันน่าบ่เดินเนาะ
ลีล่าเลยเนาะ
มันมีคอยเด้อ
เอายกที่หนึ่งแล้วขึ้นยกที่หนึ่งยกที่สอง
นะคะนี่เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะโอ้
เอาเลย
ไปแล้วลุงพ่นน่ะ ย่าคุณแม่ครูมา
แอนอย่าบอกแอน
พี่ยัง
จิมต้อง
มืดมันคือมืด มืดกล้องมันคือมืด
งู
มันจะตัดครับ มันจะล้าไทยโดนๆมันจะตัดแสงลง
แขนคือตั้งสำได้สโอ้สำแม่แล้ว
มันจะดับเอง
จิมซื้อสุขภัณฑ์เลย ชักโครกอะไรน่ะลืมบอกจะซื้อมา
นี่นะคะ สวัสดีนะคะ โอ้โห
มาแล้วมาแล้วมาแล้วโอ้โห
คิดฮอดอยู่ลิโตนอยู่
อืม อือหือ
นี่นะครับ
ครับแม่
สุดยอด
สวัสดีครับสวัสดีครับ ครับสวัสดีครับ
นี่นะครับ
ได้ยินแต่ซื้อ
ครับ
อืม
เอาผ้าเช็ดมือหน่อยมั้ย
แม่แตนมันคือประมาณเนาะ
ผ้าเช็ดมือ
แม่ป้าแตนไปงานบุญอีก บุญหนึ่ง แบ่งกัน
นี่ด้วยครับ
แม่น
แบ่งร่างกันเนาะ
อืมอืมอืม
พอดีทาง
ไอ้คนไทยอยู่เนี่ย
จ้ะ
คุณลุงคะขอถ่ายรูปเนี่ยจ้า
อื ม
ถ่ายรูปให้แม่
เจ้าเห็นที่ในโทรทัศน์
แม่อยากขอถ่ายรูป
พี่น้อง ครู
เอามาพี่เนี่ยแหละแม่คู่ก็ดีจ้าแม่คู่อยู่ไกลหลายค่ะแม่คู่อยู่ไกลหลาย
อืม
เอาถ่ายแม่ผู้ใดสิถ่ายผู้ใดสิถ่ายให้
มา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 เดี๋ยวสิถ่ายให้
ไปยับไปทางไหน
ไปทางไหน
อย่าไปทางหน้าพูน
เอาตรงนี้
ครับเออก็ได้
แล้วจับเด็กนะแม่
จับหัวเลย
อืม
มา
ของเราแต่เก่ามีแต่ละว่าหน่อยว่าแม่
อืมอืม
มาแล้วมาเรื่อย
อืม
มาอีกมาอีก
ลุงไม่ได้ทำงานเหรอลุง
โอ้
ลุงไม่ได้ทำงานเหรอวันนี้นะ
เฮ็ดดอกก็เป็นหยังลุง เป็นหยังซ้ำนี่
ลุงพาน้ำเอา
ดีใจเหรอ
เอา
อายุ
จ้าจ้าแม่มีโทรศัพท์ค่ะ
ให้แม่คู่ส่งให้กันเลย
เออแม่คู่แม่คู่
จ้าสวัสดีค่ะ
ถ่ายเก็บไว้
อืม
ถ่าย
เอากล้องมาสิ
โมเมนถ่ายเอาง่าย